สำหรับวันนี้เรามาดูกระทรวงการคลังได้สั่ง ห้า แบงก์รัฐ ดึงลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียหรือว่า NPL ให้กลับมาเป็นลูกหนี้ปกติให้ได้ โดย ห้า ธนาคารได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือ ธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้นวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ
โดยกระทรวงการคลังนั้นได้มอบนโยบายให้ ห้า ธนาคารรัฐ ดึงลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียหรือว่า NPL ให้กลับมาเป็นลูกหนี้ปกติให้ได้ โดยธนาคารออมสินและธกส.มีหนี้เสียมากที่สุด โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณอาคมเติมพิทยาไพสิฐ ระบุว่าได้มอบนโยบายให้ ห้า ธนาคารรัฐ คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส.ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือ ธอส.ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ SME D Bank ดึงลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสีย หรือ NPL ให้กลับมาเป็นลูกหนี้ปกติให้ได้ โดยออมสินและธกส.มีหนี้เสียมากที่สุด เพราะได้ช่วยเหลือลูกหนี้จำนวนมาก แต่เมื่อดำเนินมาตรการที่เป็นนโยบายรัฐ จะส่งผลให้เกิดหนี้เสียเพิ่มขึ้น แต่หนี้เสียบางส่วน หากเป็นนโยบายรัฐบาลพร้อมจะชดเชยให้ คงไม่ปล่อยให้ธนาคารรัฐดำเนินมาตรการจนหมดตัว เพราะธนาคารก็ต้องการสำรองไว้ตามกฎของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท.และต้องมีสภาพคล่องเพียงพอคล้ายกับธนาคารพาณิชย์ เพียงแต่บทบาทในการช่วยเหลือประชาชนจะมีมากกว่า และยังได้รับการชดเชยจากรัฐบาลอีกด้วย ซึ่งวิธีการดึงลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียให้กลับมาเป็นหนี้ปกติ เช่น การใช้มาตรการพักหนี้ และหาโครงการที่ทำให้เกิดรายได้ หรือมีค่าตอบแทน หรือมีผลกำไร เพื่อนำเงินมาชำระหนี้เก่า ส่วนหนี้ใหม่พักไว้ก่อน โดยมีระยะเวลาปลอดหนี้ที่ชัดเจน โดยลูกค้าธกส.ที่เป็นหนี้เสียประมาณ สิบ ล้านราย ต้องดึงเข้าโครงการพักชำระหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ ลดดอกเบี้ย และทำให้มีรายได้เพิ่ม ด้วยการปล่อยกู้เพื่อเป็นทุนในการทำอาชีพเสริม เช่น การปลูกผักหรือพืชเสริม เมื่อขายได้ก็ให้หักกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาชำระหนี้เดิม ส่วนหนี้ใหม่ให้พักไว้ก่อน ซึ่งการทำแบบนี้อาจทำให้มีหนี้พอกขึ้นมา แต่หากไม่ทำก็จะไม่มีทุนที่จะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมาเช่นกัน ซึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานอาจจะคิดแต่เรื่องของการกู้เงิน แต่ไม่ได้คิดเรื่องของแหล่งรายได้ที่ต้องมีมากขึ้น ไม่ใช่แค่เงินเดือนหรือค่าจ้าง ซึ่งบางคนอาจต้องทำงานเพิ่มมากกว่าหนึ่งงาน หรือแม้แต่เกษตรกรจะต้องปลูกพืชเสริม นอกเหนือจากพืชหลัก เช่นเกษตรกรที่ปลูกข้าวเป็นพืชหลัก เมื่อเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จรายได้ที่เข้ามาก็จะจบ ทำให้รายได้ไม่สม่ำเสมอ จึงต้องปลูกพืชเสริมและล่าสุด ธกส ได้ลุยปล่อยกู้ดิจิทัล ผ่านแอป A-Mobile ระบบออนไลน์ ซึ่งตั้งเป้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีสินเชื่อใหม่ สองหมื่น ล้านบาท และเตรียมเปิดตัวสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งลูกค้า สาม กลุ่ม กู้ได้แบบไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน รายละไม่เกิน สองหมื่น บาท เพื่อหวังช่วยแก้หนี้นอกระบบ คุณชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรท ได้เปิดเผยว่าช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ ภาคเอกชนร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ จะนำคณะนักธุรกิจส่งออกของไทย เดินทางไปยังซาอุดิอาระเบีย สาม เมืองหลัก คือเจดดา ริยาด เพื่อเจรจาจับคู่กับการค้ากับผู้นำเข้าซาอุดิอาระเบีย โดยอยู่ระหว่างประสานงานกับทูตพาณิชย์ในต่างประเทศซึ่งเบื้องต้นตั้งเป้าส่งออก สี่ กลุ่มสินค้าสำคัญ คือ หนึ่ง อาหารฮาลาล สอง ชิ้นส่วนยานยนต์ และอุปกรณ์ สาม สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป และ สี่ สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งในอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เคยเป็นตลาดหลักของไทย ซึ่งขณะนี้มีผู้ส่งออกไทย รวม สามสิบ บริษัท ที่สนใจจะเข้าร่วมในครั้งนี้โดยปลายเดือนเมษายน สองห้าหกห้า สภาจะหารือร่วมกับเอกชนไทย สามสิบ บริษัท เพื่อกำหนดเป้าหมายและมูลค่าการค้ารวมที่คาดว่าจะได้รับต่อไป โดยคุณชัยชาญกล่าวว่าสภายังมีแผนที่จะนำคณะนักธุรกิจเดินทางไปเยือนประเทศแถบตะวันออกกลางให้มากขึ้น เนื่องจากเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวจากปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลาย รวมทั้งยังเป็นประเทศที่มีรายได้สูงจากน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาแพงในขณะนี้ ทำให้มีกำลังซื้อมากขึ้น โดยเร็วๆนี้เตรียมแผนที่จะเดินทางเยือนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบ เพื่อนำผู้ส่งออกไทยเข้าร่วมงานแสดงสินค้า ซึ่งถือเป็นช่องทางการขยายการค้าการส่งออกที่สะดวกที่สุดของประเทศนี้ นอกจากนี้ในช่วงปลายปี สองห้าหกห้า ได้วางแผนที่จะนำคณะนักธุรกิจไปเจรจาขยายการค้าที่แอฟริกาใต้เพื่อขยายตลาดสินค้าข้าว อาหาร ชิ้นส่วนยานยนต์เป็นต้น ส่วนกรณีที่คุณอาคมเติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตั้งเป้าหมายให้ช่วยเร่งผลักดันการส่งออกปีนี้ให้เติบโตที่ สิบ เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ก็เป็นไปได้หากได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพาณิชย์ที่เร่งบุกตลาด เช่น หาตลาดใหม่ในตะวันออกกลาง เพิ่มการค้าชายแดนตลาดในอาเซียน และขยายตลาดอาเซบ ขณะที่กระทรวงการคลังต้องช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้อยากให้ตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไว้ก่อน เพราะขณะนี้ราคาวัตถุดิบสูงขึ้นจากราคาน้ำมัน ซึ่งผู้ส่งออกอาจได้รับผลกระทบในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงิน แม้ว่าจะมีคำสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศ จึงอยากให้รัฐบาลตรึงราคาดอกเบี้ยไว้ก่อน เพราะหากขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะกระทบกับผู้ส่งออกได้ และล่าสุด เจ แอนด์ ที Express ได้รุกบริการรูปแบบใหม่ ผ่านบริการที่รวดเร็วจากระบบการจัดส่งประสิทธิภาพสูง ด้วยศูนย์กระจายพัสดุที่มีระบบคัดแยกอัตโนมัติ คัดแยกพัสดุได้สูงสุด สองแสน ชิ้นต่อชั่วโมง ให้บริการครอบคลุม เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอ ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ และ เจ แอนด์ ที ยังมุ่งเดินหน้าพัฒนาบริการและประสบการณ์ใหม่ เพื่อเป็นตัวเลือกในการรับและส่งพัสดุ อาทิบริการรับพัสดุถึงที่ และส่งพัสดุระหว่างประเทศ รวมถึงบริการส่งผลไม้ บริการเคลมไวในวันถัดไป บริการเก็บเงินปลายทางของถึงวันนี้เงินเข้าบัญชีวันถัดไป รับส่งพัสดุในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สามสิบสอง สถานี และบริการ Fulfillment ที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่ง เจ แอนด์ ที Express ปัจจุบันเปิดให้บริการลูกค้ามากกว่า สอง ล้านคนใน สิบเอ็ด ประเทศ ได้แก่ไทย จีน อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา สิงคโปร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดีอาระเบีย และเม็กซิโก
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ